สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่างต้นทาทาชลบุรีนะ วันนี้มาดูเคสคันนี้นะครับ TATA cng อันนี้ก็เพิ่งซื้อมาอีกคันหนึ่งเหมือนกัน เคสนี้คือเครื่องสั่นนะครับ ฝารั่ว อันนี้ทำวาล์วเสร็จเรียบร้อยนะครับ ประกอบเรียบร้อยแล้ว คันนี้ลูกค้าทำแบบ safe safe นะ ก็คือว่า เปลี่ยนวาล์วเป็นบางตัว แล้วก็เปลี่ยนซีลหมวกวาล์วหมดเลยนะ แล้วก็ บดวาล์วเจียบาเจียวาล์ว อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องฟังดูนะ ตอนแรกที่มานะครับ เครื่องสั่นนะติดเครื่องเครื่องไม่ได้นิ่งนะเครื่องสั่นประมาณนี้ นี่พัดลมทำงานปกตินะครับ นี่เครื่องเดินนิ่งนะ อัตราการเร่งดีนะ อันนี้เดี๋ยวก็เสร็จออกไปก็พร้อมใช้นะครับ พอใส่พงใส่พาน timing เปลี่ยนแล้วนะเรียบร้อยอันนี้ คันนี้จะเป็นรุ่นตัว เอ สามสี่ นะครับเป็นรุ่นตัวแรกเป็นตัวคอยสายครับ อ่า คอยคอยตัวนี้จะเป็นรุ่นรุ่นแรกนะฮะคอยสาย อ่า ถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นคอยแท่งๆนะครับ นี่ฮะอันนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวจะรันเครื่องสักพักแล้วจะส่งมอบลูกค้าแล้วครับ สำหรับท่านใดนะฮะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ กับเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง นะฮะเอารถมาจบที่สุดนะครับ โทรมาไม่เห็นรถก็ไม่จบแน่นอนครับ